โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาผม PK คนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาเล่นเกมดราก้อนบอลนะครับ tenkaichi 3นะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่ ระยะเวลากับ15 ปีแล้วนะครับเกมนี้นานมากนะผมบอกว่าเป็นภาคที่ผมว่า มันคือตำนานอีกภาคนะครับที่ต้องบอกว่าโคตรมันนะครับแล้วก็พูดง่ายๆมันไม่รู้สิผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยมันสนุกกว่าภาคมาล่าสุดนะ มันคล่องตัวกว่านะครับเป็นบุคคลที่3ที่แบบเล่นได้ค่อนข้างที่จะแบบลื่นไหลอ่ะนะครับเดี๋ยวไม่แล้วแต่คนชอบนะว่าเล่นชอบภาคไหนกันแต่ว่าผมว่า ภาคนี้แหละผมคือที่มันคำว่าเทนไคชิเนี่ยมันก็คือผมชอบทุกภาคเลยนะครับ การเล่นมันค่อนข้างที่จะลงตัวนะ มันแบบว่ามีความแบบ เขาเรียกว่าไงเล่น smooth กว่าภาคก่อนนะเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยมันโยกได้ไหมครับมันโยกมันหมุนตีลังกาเลย ไม่ใช่ตีลังกาดินี่ครับมันคล่องแคล่วกว่านะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นไปได้อยากให้มันรีเมคใหม่เนาะมันจะดีมากนะครับเอาตัวละครยัดเข้ามาเงี้ยมันก็แบบน่าจะน่าเล่นนะ จะพูดติดทำไมมันเนี่ย อันนี้เป็นโงกุนขั้นล่างสี่ครับ ล่างสี่แต่ต้องเล่นเนื้อเรื่องเอานะถึงจะได้มาครับผมนี่เล่นยากมาก สมัยเด็กนี่คือเล่นยากมากนะครับ ก็มันคือพอโตมามันเล่นแป๊บเดียวได้อะ สมัยเด็กกว่าจะได้ตัวนี้มายากครับต้องเล่นเนื้อเรื่องให้จบนะครับผม โอเค พลังคลื่นเต่า10 เท่า ไม่โดน เลยเอ้ย โอเค อันนี้เอาเบจิต้ามาว่าจะฟิวชั่นให้เพื่อนดูนะครับ ที่เด็ดมันอยู่ที่โกจูต้านะครับโกจูต้านะครับโหดจัดเท่สัตว์เลยนะครับ เอาละ เราเปิดช่องว่างก่อน ไปดีกว่า X L2 นะครับพุ่ง โดน นี่นะอุ้ยสงสัยกดบ่อยไป X สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมครับอะไรกันกด O เนี่ยก็เป็นการ ปัดเนาะมันจะเป็นการหายตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ใช่หมดเลยนะครับแต่ว่าต้องกดให้มันแบบได้ระยะหน่อย หมายว่าต้องจังหวะดีๆอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้ได้แล้ว ผมเล่น พอจำได้นะผม นี่ครับ น่าจะไม่รอดมังกร4 ดาวครับตัวนี้นี่ ซ้ำ โดนโอเค นี่บางคนบอกว่าคือได้ว่าจำได้แหละสมัยก่อนนี้ผมไม่ต้องพูดนะโหดนะ หายตัวเป็นหายตัวนะครับเล่นกันอยู่ร้านเกมครับสู้กับผู้ใหญ่นะครับ คือมันก็มันไปอีกแบบครับภาคนี้ ถ้าเอาตัวละครใหม่ๆเข้ามาใส่ภาคนี้ผมบอกเลยว่าน่าเล่นมากนะครับมันจะแบบว่าเป็นเกมที่แบบ ตราตรึงใจเราเด็กๆนะครับผม โอ๊ยน่าจะตายแล้วมั้ง <laughs> ผมปล่อยไว้ดีกว่าไหมเนี่ยโอเค ท่าวิ่งเดี๋ยวดูอุ๊ยเดี๋ยวท่าวิ่งก่อนมันเป็นไง โอเคลองวิ่งดูว่าเป็นท่าอะไร โดนไหมโดนไหมโอ้ยได้มา ท่านี้ก็คือมีต้านด้วยนะครับแต่ว่าการต้านเนี่ยก็รู้สึกว่าจะแบบนั่นแหละดูว่าน่าจะมันกว่านะ โอเค รู้สึกว่าจะมีเงาเลยนะเฮ้ยมังกร1 ดาวครับผม ลบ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 ท่านี้เป็นท่ารัศมีกว้างนะครับ นี่อ่ะเปิดช่องโหว่อัดหน้าต่อยท้อง นี่อันนี้เป็นท่า L1 สามเหลี่ยมบนเฮ้ย L1 L2 บนสามเหลี่ยมนะครับ น่าจะมา4หลอดน่าจะเป็นโกจูต้าได้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวสัก4หลอดเดี๋ยวเรามาเอาโกจูต้ามาเล่นนะครับแต่ว่าต้องฟิวชั่นกันหน่อยครับผม ลบอุ้ยลบ ลบ โอ้ไม่ได้เห็นไหมจับจังหวะไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ กัน โดน หนามแทงหลังไม่ โดนแทงตัวครับ โดนแทงจริงเนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ยโดนเบจิต้าแทง เบจิต้าโดนแทงนะครับผม โอเค หลบได้นี่นะ โดนเอาละ เวียงประมาณ4หลอดน่าจะ4ไม่4ก็5นะ น่าจะประมาณ5หลอดแล้วเดี๋ยวเอาชัวร์ๆดีกว่าครับ โอเค พลังคลื่นเสา โดนโอ้โหไม่โดนนะเบาเบา ปัดคือถ้าได้หลอดเหลืองๆไวๆก็พยายามปัดนั่นแหละครับถ้าปัดลูกอุ้ยลบแต่ว่าปัดพลังใหญ่ๆไม่ได้นะ ปัดพวกลูกพลังเล็กๆได้เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะได้ไวนะเห็นไหมไอ้หลอดฟ้าซ้ายมือใต้ตัวเรานะครับ โอเคประมาณสัก5หลอดน่าจะโกจูต้าจะมันไม่4ก็5หลอดนะเห็นไหมมันจะมีเหมือนหลอดพลังนะครับคือมันจะต้องฟิวชั่นได้แหละ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าฟิวชั่นยังไง โอเค รอก่อนรออุ้ยโดน น่าจะ5ยังเดี๋ยวเบจิต้าเล่นให้ดูครับ เบจิต้า โอเค มา เดี๋ยวเจอกับโกจูต้า Final Flash ไม่โดนเลย ถ้าเขาไม่ได้แรงมากนะแต่ก็เรื่อยๆครับ โอเคโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาละพุ่ง ไม่หลบอ๋อ นี่ครับ combo กดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับพุ่งไปเรื่อย โดนโอเค ท่าไปดูว่าท่าวิ่งเป็นท่าอะไร โอ้ท่าวิ่งปกติไอ้ยต่อยลอยท้องศอกสวยงามสวยงาม วิ่งก่อน โอ้เพลง ประกอบเนี่ยมันโคตรบิวเลยครับ เพลงโงกุลไอ้แบ็กโกคูนะครับเป็นเพลงหรือว่าแต่ว่าไม่รู้ว่าโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะเพราะว่า รู้สึกว่าจะมีลิขสิทธิ์ด้วยนะเพลงนี้ โอเค โอ้เดี๋ยวเจอ ท่าสุดยอดลองใช้ไหม เฮ้ย ไม่ รู้สึกว่าจะกลับร่างไม่ได้นะครับร่างนี้ เพราะเวจิต้า ใช้ลิงยักษ์แมว แบบไม่มีหางนะครับให้บูมาจัดการให้ หลบ หลบนี่ครับผมพอจำได้อยู่ ไม่รู้ว่าเต็ม5หลอดตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวช้าก่อน เอาละ Final Flash โดนก็ประมาณ 6,000 ครับ damage ประมาณ 6,000 โอ้ยวิ่งนานไหมเนี่ย โอ้ยนานดีหน่อยไม่นาน ทำไมหลอดเบจิต้ามันขึ้นช้าจังวะเนี่ย โอเค ประมาณศัตรูมี5ตัวนะแต่ว่าผมเอาแค่2นะต่อให้นะครับ ต่อให้โอเค ไม่รู้ว่าจะหลบท่าบอลยักษ์ได้หรือเปล่า มาเลยดีกว่า มาดิครับพร้อมชน นี่ไงแล้วก็วิ่งก่อน โอเคโอเคถ้าบอลยักษ์มาระยะใกล้เนี่ยเรา เอามาอีกแล้ว เหมือนจะบวกอะเหมือนจะบวกอะครับ โอเค นี่เหรอ การฟิวชั่นต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับผมโอเคมันต้องแบบ ไม่4ก็5นะครับ นี่เหรอไม่มาเหรอเพิ่งได้หลอดเดียวเอง มีการใส่ item ก็ได้นะครับมันมีวิธีใส่ item อยู่พวกโปทาร่าอะไรหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับคือมัน ผมรู้นะว่าโปทาร่าบางอันก็โกงมากนะครับคือโกงมากแหละ เดี๋ยวว่าผมจะทำคลิปโปทาร่าดูดีไหมเนี่ย คือแต่ก่อนคนไม่รู้นะว่าโปทาร่าเนี่ยมันมีโปทาร่าโกงๆด้วยนะครับเพราะสมัยก่อนหลายคนอาจจะไม่มีตังค์ซื้อมันหลักแสนนะครับแต่ว่าโปทาร่าเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ มันช่วยให้เราเขาเรียกว่าไง ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ เอ้ยน่าจะ R3 ขวามั้งหรือว่า R3 ทั้งอย่างเนี่ยมาละ เบบี้ เบบี้ ไม่ตายว่ะ เออ โดนแต่ว่ารู้สึกว่าพลังหมดนะเดี๋ยวเราชาร์จก่อนถ้าเราไม่ชาร์จเนี่ยมันจะพุ่งไปยากนะครับ เอาไม่โตมดิ โอ้โดนแล้ว โอ้ยโดนแล้วว่ะ ลบ โอ้โหเป็นไงล่ะกดโอหลบนะ เฟี้ยวจัด โอเค โอเคโอเคโอเคมา โอ้โห โดนอะไรอย่างงี้ก็ลำบากครับวิ่ง อัดเลยดีกว่า อัดไปหนึ่งทีอัดไปหนึ่งที อีกรอบหนึ่งไหม เนี่ยครับต่อเนื่องครับวิธีเล่นดูวิธีเล่นครับนี่ เอาแบบไม่ให้ขยับเลยนะครับ นี่เหรอมาดิ ไม่ได้เข้าใกล้หรอกอุ้ยโดนปัดโดนปัดนี่หายตัว กดสี่เหลี่ยม เฮ้ยเดี๋ยวนะ กดตีสี่เหลี่ยมแล้วก็โอนะครับมันก็จะหายตัวแหละ โอ้ยหลบได้ เอามาอุ้ยอุ้ย คอมนี่ไม่ธรรมดาเนี่ย โอเค โอ้ยโดนโดนโดนแต่ว่าศัตรูนี่พลังน่าจะหมดแล้ว น่าใช้พลังไม่ได้แล้วครับ แล้วผมก็ หลบได้ นี่ สัก5หลอดได้ฟิวชั่นได้มั้ง โอเคเดี๋ยวก่อน ตีธรรมดาน่าจะได้ไวกว่านะอุ้ยหลบได้ด้วย นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ นันทโถ ลบลบ นี่ ซอยจอยางจอยางโดนยันโอ้ยไม่โดน อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วเบจิต้า โอ้ย เฮือโอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ย สัก5-4หลอดน่าจะได้มั้งโกจูต้านะครับ แต่ว่าหลอดขึ้นช้ามากเลย บัตรหนึ่งที นี่เหรอ โอ้ยตาย โอ้โห นี่รอปรับพลังดีกว่าครับ อันนี้นี่เขาเรียกว่าหลักการโอ้ยมาละมาแล้วอ้อย พลังนี่รัวมาก โอเคลงมาสวย มาตามพลังกันดีกว่าถ้าเราได้ปัดพลังเนี่ยมันจะไวกว่าครับดูดิ มาเลยครับ ร่างกายต้องการปะทะใช่ไหมจัดให้ ร่างกายต้องการปะทะจัดให้จัดให้หลบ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  หลอดขึ้นช้ามากนะครับ เดี๋ยวตาหน้าต้องใส่ที่ไม่ดูแล้วใส่บนทล่าให้ดูนะครับ ช้ากำลังก่อนพลังหมดนะครับพลังหมด โอ้ มา โอ้ยอุ้ยโดน ประมาณ3เราลองดูมันจะได้ไหม ดูกดสามเหลี่ยมนะครับนี่ศัตรูปัดพลังได้สบายเลย นี่ออกมาดิ ให้ <laughs> ศัตรูโอเคมาละโอ้ยโอ้ย โอ้ยแต่ว่าขนาดการเลื่อนลงรถน่ะยังลดนะครับผม เบจิต้าจะตายแล้วไม่จริง โอ้ยเดี๋ยวก่อน เบจิต้าไม่ไหวครับ เฮ้ยฟิวชั่นได้แล้วโอ้ยสวย โอ้โหเลือดจะลังโลพอดี โอ้แสดงว่าโงกุลเลือดหลอดเยอะก็ฟิวชั่นได้เลยมา หยิบไปจาโรเซ นี่ รออยู่พอดีโกจูต้า โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยแต่ว่าไม่ โอ้ยหลบได้อะไร อย่าอะไรวะเกรงใจร่างฟิวชั่นบ้างโอ้ยปกติร่างฟิวชั่นนี่ต้องแบบโหดทุกร่างนะผมอุ้ย อุ้ยเอาเรื่องครับ ปกติร่างฟิวชั่นนี่ต้องโหดทุกร่างนะผมบิ๊กแบง เฮ้ยไม่รู้ว่าตัวนี้เขาอันนี้ดีกว่าเป็นตัวที่ดูดพลังนะครับผมมันจะเป็นตัวที่โกงหน่อย ต้องใช้ฝีมืออย่างเดียว โอเค เราสามารถปล่อยพลังใส่เขาได้ครับถ้าเขาเผลอนะไม่กันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ดูดพลังแหละมันเป็นมนุษย์แปลงนะครับ ลบ นี่โดน นะครับถ้าเป็นมนุษย์แปลงก็คือดูดพวกพลังได้ครับแต่ว่าช้าพลังไม่ได้นะพวกนี้ ถือว่าเป็นเงื่อนไขนะ พลังต้องดูดออกจากคนอื่นอย่างเดียวนะครับพวกนี้ งั้นก็มา โดนอีกรอบนึง ซ้ำ เอาอีกรอบนึง ปล่อยพลังรัวปล่อยพลังรัวบิ๊กแบงเห็นไหมครับโอ้ยดูเลือดแล้วเอ้ยไม่รู้ว่าเลือดน่าจะเป็นเลือดทั้งถ้าไม่ตายมั้งทั้งขีดหลอดพลังก็ได้ด้วยนะครับ ได้หลอดพลังแหละ อุ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โหท่านี้อุ้ยเดี๋ยวนี้ท่านี้ฉาดฟาดมาสาดมาก เฮ้ย จริงละ บิ๊กแบงเอาละท่าวิ่งครับ เป็นท่าใหม่นะนี่ บิ๊กแบง attack คูณ100นะพลัง น่าจะตายมั้ง เฮ้ยโอ้โห เกือบไม่รอดละ โอเค เอาให้ตายเอาให้ตาย เอาให้ตายเอาให้ตายอย่างเดียว จับอย่างเดียวเลยว่ะนี่เหรอ จับอย่างเดียวเหรอ อุ้ยโดนแน่ฮะนี้ โอ้กันอยู่กันอยู่กันอยู่ โดนเอาละ ใช้บิ๊กแบ็กไม่ได้เลยนะครับ แบ็กถ้าเอาสองสามเหลี่ยมเนี่ยเขาดูดพลังเรานะผม ร่างกายต้องการประทานอย่างนั้นเหรอ เอาเนี่ยตอนนี้ได้อยู่ บิ๊กแบงโอ้ไม่โดนโอ้โห เอาละแล้วเจ้าช้านิดนึงครับเพราะว่ากด L2 บน O นะครับมันก็เลย อาจจะช้านิดหน่อย โอ้โหหลบหลบหลบอะไรอะไรจับเหรอ นี่เหรอจับเหรอ ช้าก่อนช้าก่อน อ้าวโดนหลบได้เหมือนกัน นี่อ่ะเจาะยางเจาะยาง เจาะยาง ตายเร็วดิโอเคสวย จะได้ใช้ท่าอื่นบ้างครับ มา โอ้ยโดน โอ้ยไม่ทันเขา โอ้โห โอ้โหไม่ไหวแน่ อัตราที่อาจจะตายก็ได้ โอเค มาไม่ได้ไหว เอ้ยท่าอะไรก็ไม่รู้ ผมว่าผมไม่น่าจะไหวแล้ว โอเคช้าช้ามากนะครับ นี่คือผลเสียของการกด L2 บน O ครับ แต่ว่ามันก็แรงแหละ อะไรเล่านี่นะ หลบได้ โอเค ผมจะเอาร่างนี้สู้แล้ว โอเค โดนอีกรอบนึงโดนอีกรอบนึง โดนอีกรอบหลบได้ โอ้โห เอาละ หลบได้ยังไงวะเนี่ย โดนอัดหน้าเนี่ยตาสายมั้ง บิ๊กแบง แอ๊กแอ๊ก มันลดเยอะมากครับประมาณ 15,000 โอเค โหลละโหลละ เจอลุม5ตัวครับ ลบโอเค ต้องตั้งกันละ น่าจะสวยนะตั้งกันมา บิ๊กแบง ระยะนี้ก็ไม่น่ารอดหรอก มาเลยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย โอ้โหตายโอ้เฮ้ย ไม่ไหวจริง ไม่ได้เชื่อเลยนะเนี่ยว่าฉันต้อง โอเคครับก็จะประมาณนี้เล่นคร่าวๆก่อนเดี๋ยวไปเล่นตัวอื่นดีกว่า